สวัสดีค่ะ คลิปนี้เฟิร์นจะชวนเพื่อนๆมาทำโยเกิร์ตจากนมถั่วเหลืองกันนะคะ นี่ก็คือขั้นตอนของการทำนมถั่วเหลืองกันก่อนเลยนะคะ ใช้ถั่วเหลืองประมาณหนึ่งถ้วยตวงค่ะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำนะคะ ประมาณสองครั้งค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการแช่ถั่วประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ถั่วนิ่มสักนิดนึงนะคะ แล้วจึงนำไปปั่นนะคะ การทำโยเกิร์ตถั่วเหลืองนี้นะคะ ก็มีประโยชน์ตรงที่เราจะได้รับฮอร์โมนจากนมวัวน้อยลงนั่นเองนะคะ ก็คืออยากจะชวนเพื่อนๆมาทานโยเกิร์ตจากพืชให้มากขึ้นค่ะ อันนี้นะคะเฟิร์นก็ใส่เครื่องปั่นนะคะ เฟิร์นใช้เครื่องปั่นรุ่น Philips เอช อาร์ สองศูนย์แปดแปด นะคะ ปั่นได้ละเอียดดีมากๆเลยค่ะ ใส่น้ำกรองลงไปให้พอท่วมนะคะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะนำมากรองค่ะ โดยใช้ถุงผ้าขาวบางนะคะ ที่มีความละเอียดนะคะ เราก็จะได้เนื้อโยเกิร์ตที่มีความเนียนค่ะ เฟิร์นจะทำการปั่นกากถั่วเหลืองนะคะ สองครั้งนะคะ เพื่อให้โปรตีนนะคะ ออกมาจากกากถั่วเหลืองให้เต็มที่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ พอบีบน้ำออกมาหมดแล้วเนี่ย เฟิร์นก็นำไปปั่นนะคะ แล้วก็ใส่น้ำกรองนะคะ ประมาณพอท่วมนะคะ ท่วมขึ้นมาประมาณหนึ่งนะคะ ก็ใช้การกะเอาได้นะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ถ้าเราใส่น้ำน้อยไปเนี่ยก็จะปั่นไม่ไป ถ้าเราใส่น้ำเยอะเกินก็จะได้ น้ำนมที่ไม่เข้มข้นนะคะ เราก็กะให้ปริมาณพอดีนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นการคั้นน้ำครั้งที่สองแล้วค่ะ กากถั่วเหลืองที่ได้นะคะ เราไม่ต้องทิ้งนะคะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เผื่อนำมาทำเป็นเมนูอื่นๆได้ค่ะ เพราะว่ายังมีโปรตีนแล้วก็ไฟเบอร์หลงเหลืออยู่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลางนะคะ เราก็คนเป็นระยะระยะด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำนมติดก้นหม้อนะคะ รอจนนมถั่วเหลืองร้อนแล้วก็เดือดนะคะ ถ้ามีฟองบนผิวนะคะ ก็ตักทิ้งนะคะ แล้วก็คนเป็นระยะระยะนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะรอให้เดือดนะคะ ต้มต่อไปประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ชิมดูนะคะถ้ากลิ่นเขียวของถั่วหายไปหมดแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็รอให้นมถั่วเหลืองเย็นตัวลงค่ะ อันนี้นะคะคือหัวเชื้อโยเกิร์ตของเรานะคะ เฟิร์นใช้ยี่ห้อ RIVON นะคะ เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ที่ไม่มีส่วนผสมของนมวัวนะคะ ก็จะมีเชื้อจุลินทรีย์นะคะ ที่มีประโยชน์อยู่ในกระป๋องนี้นะคะ ครบถ้วนเลยนะคะ เฟิร์นก็จะนำมาเป็นหัวเชื้อ เฟิร์นก็จะเทลงไปหนึ่งถ้วยนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันปิดฝา และทิ้งไว้ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงค่ะโดยเราจะวางไว้ที่อากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ ไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ ถ้าช่วงไหนอากาศร้อนนะคะ โดยเฉพาะช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ เราอาจจะต้องหมั่นคอยมาดูนะคะ ก่อน สิบสอง ชั่วโมง ก็คือประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะคะ ว่านมถั่วเหลืองของเราเนี่ยกลายเป็นโยเกิร์ตหรือยังนะคะ ถ้ากลายเป็นโยเกิร์ตแล้วนะคะ เราต้องรีบนำใส่ตู้เย็นเลยค่ะ นี่นะคะ ของเฟิร์นก็ครบเวลาแล้วนะคะ แล้วก็กลายเป็นโยเกิร์ตแล้วเรียบร้อยนะคะ เช็คเนื้อสัมผัสดูนะคะ นุ่มมากๆเลยนะคะ ก็ชิมได้เลยนะคะ ตอนนี้เราสามารถทานได้เลยนะคะ ก็จะเป็นโยเกิร์ตนมถั่วเหลืองรสธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ จะไม่มีรสหวานนะคะ ถ้าใครชอบหวานนะคะ ก็สามารถเติมน้ำผึ้งหรือว่าหญ้าหวานได้เลยค่ะ นี่นะคะ เฟิร์นก็มีแกรโนล่าอยู่นะคะ เราก็จะทานเป็นอาหารเช้าได้นะคะ ตอนเช้าเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรให้วุ่นวายนะคะ ก็สามารถที่จะเติม Probiotic ให้กับลำไส้ของเราได้โดยการทานโยเกิร์ตนะคะ อันนี้นะคะก็จะใส่น้ำผึ้งนะคะ เพิ่มความอร่อยความหอม แล้วก็เพิ่มวิตามินแร่ธาตุจากน้ำผึ้งแท้ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นโยเกิร์ตที่เฟิร์นได้นะคะ อาจจะมีน้ำนะคะ ซึ่งเป็นส่วนผสมของน้ำในนมถั่วเหลืองตอนแรกนะคะ เราสามารถที่จะลดน้ำลงมาได้นะคะ ตามความชอบเลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเข้าใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็ปิดฝาใส่ตู้เย็นนะคะ ทานให้หมดภายใน สามถึงสี่ วันนะคะ จะดีมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยค่ะ